ผมก็เลยหันมาเบิงอ่าอ่างน้ำคล้ายๆอ่างที่ว่า อ่า งูพญานาคครับท่านผู้ชมประมาณนี้นะครับประมาณนี้ครับ แต่มันเป็นเป็นบ่อน้ำนะครับผมบอกผิดว่าเป็นอ่างน้ำเนาะมันเป็นคล้ายๆบ่อบ่อน้ำจังซี่ครับประมาณนี้นะครับ <coughs> ผมก็เลยชะโงกลงไปเบิงครับไอ้นี่ น้ำที่ว่าอยู่ตรงบ่อน้ำนะครับมันสิขึ้นมาครับวูลงแล้วก็หายลงไปขึ้นมาแล้วก็หายลงไปครับ เป็นอยู่จังซี่ครับท่านผู้ชมผมเลยเบิงลงไปอีกครับไอ้นี่ ไอ้ใต้ที่นี่ใต้น้ำนะครับใต้บ่อน้ำนะครับ มันเห็นเป็นเส้นตัวเลขครับท่านผู้ชมเห็นนี่ครับกับแปลกขึ้นกันครับ เป็นตัวเลขสีแดงๆ สวัสดีครับผมเขยอีสานใต้ครับครับท่านผู้ชมครับ สำหรับมื้อนี้เนาะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับ ผมก็มีแนวทางมีตัวเลขมาฝาก พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกๆคนเด้อครับผมก็ฝันครับมื้อวานนี้ครับ ก็อยากมาแบ่งปันความฝันให้กับ ท่านผู้ชมทุกๆคนได้ฟังนำอีกครั้งหนึ่งครับ ผมฝันขึ้นวันพระพอดีครับมื้อวานเนี่ยเป็นวันพระเนาะครับ อ่าก็เลย อยากมาเว้าให้ท่านผู้ชมฟัง เพื่อตัวเลขมันสิมาเนาะครับ ความฝันของผมนะครับก็มีก็มีอยู่ว่า อ่ามื้อวานนี้ผมกับเขาอ่าหลังจากที่ผมไปลอยกระทงแล้วก็ ไปเฮ็ดคลิปมาเรียบร้อยเนาะครับก็อาบน้ำอาบทาเข้านอนเนาะครับ ไอ้ในในระหว่างที่ผมนอนผมก็ฝันเห็นนี่ครับผมฝันว่ามีผู้หญิงคนแก่ครับ คนแก่ ใส่ชุดสีขาวครับ ใส่ชุดสีขาว คนแก่นี่อายุก็ประมาณ ถ้าผมเดาบ่ผิดก็ประมาณแปดสิบอยู่ระหว่างอยู่ระหว่างแปดสิบเก้าสิบปีนี่แหละครับท่านผู้ชมผู้หญิงคนนั้นนะครับใส่ชุดสีขาวครับ ผมนอนอยู่นอนในความฝันครับก็เข้ามาในห้องผมแล้วก็มามาปลุกผมครับผมก็ลุกขึ้นมาครับลุกขึ้นมาเห็นเนาะครับผมก็ตกใจครับตกใจเล่ากับเบาๆอย่างนี้ครับเบาเบามากขนลุกเลยครับท่านผู้ชม ครับ ไอ้ มันยังขนลุกอยู่เลย ครับเล่าเข้ามาเนาะครับเข้ามาเล่าก็เบาๆอย่างครับ คล้ายๆคล้ายๆเล่า คล้ายๆเล่าไอ้ สะกดจิตผมนั่นแหละครับผมลุกขึ้นมาเห็นเล่าเนาะครับเล่ากับเบาๆอย่างผมก็ลุกขึ้นผมก็เดินตามเล่าเลยนะครับท่านผู้ชมครับเดินตามผู้หญิงไอ้ที่ว่าใส่ชุดสีขาวนะครับไปครับคนแก่คนนั้นนะครับ อ่า พอผมเดินตามเล่าไปเนาะครับเดินตามเล่าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะครับสองข้างทางนะครับท่านผู้ชมที่แรกมันเป็นเป็นป่าครับเป็นป่าคือเข้าไปใน ใน ในป่าลึกนะครับ แล้วพอไปเรื่อยๆมันสิเป็นแบบ มีถาดที่ว่าเขาเก็บกระดูกนะครับท่านผู้ชมนี่ไปเจอ ตรงถาดที่ว่าเขาเก็บกระดูกเลี่ยงเข้าไปครับเลี่ยงเข้าไปใน ในทางที่ผู้หญิงคนนี้พาผมไปนะครับ ยายคนคนนี้พาผมไปเนาะครับ พอไปเรื่อยๆก็ แค่นี้ มันมันคล้ายๆปราสาทครับไปโผล่อยู่ตรงปราสาทนะครับ <coughs> พอเดินไปนะครับ ไปโผล่อยู่ตรงปราสาท <coughs> แล้ว อาคางนาที่ผมมองมองเห็นเนาะครับที่นี่ มองเห็น มันมันเป็นคล้ายๆถ้ำเป็นเป็นถ้ำสีดำๆมีเถาวัลย์นะครับมีเถาวัลย์คุ้มเบิดครับ ตรงปราสาทนะครับมันจะมีไอ้ถ้ำอยู่น้อยๆถ้ำน้อยๆครับ อ่าผมก็เลยเดินเข้าไปน้ำเล่าแหละครับเล่าก็เดินเข้าไปก่อนครับยายคนนั้นนะครับเราเดินเข้าไปผมก็เดินเข้าไปตามเล่าครับแต่เล่าเบาๆอย่างนี้ครับแปลกใจ ผมคิดในใจอยู่หรือว่าเล่าสิพาไปเบิ่งหยังบ่ครับคิดในใจนะครับ ผมก็เดินตามเล่าเข้าไปปุ๊บแค่นี้ <coughs> แค่นี้ภายในภายในถ้ำน้อยๆนะครับท่านผู้ชม อ่าผมเจอไอ้ เจอไอ้ ไอ้คล้ายๆอย่างก็คล้ายๆอ่างน้ำอะครับท่านผู้ชมอ่างน้ำเป็นอ่างน้ำครับอ่างน้ำปุ๊บ ผมก็แปลกใจคือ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 มีอ่างน้ำอยู่ในถ้ำอยู่อยู่ตรงบริเวณปราสาทนี่น้ำครับ แค่นี้แค่นี้ยายคนนั้นเราก็เอามือสี่ครับสี่สี่ใส่สี่ใส่ไอ้ตรงอ่างน้ำครับสี่ไปสี่เลยครับสี่ไปสี่เนาะครับมันก็อยู่ห่างจากผมประมาณสิบเมตรเนาะครับแล้วก็เอามือสี่ไปครับ อ่าแล้วก็ยังบ่ทันเว้าหยังอีกครับแค่นี้ ผมก็เลยเดินเดินแซงหน้าเราไปเบิ่งครับไปเบิ่ง ไปเบิ่งกับบ่ทันเห็นหยังแค่ครับไอ้นี่ก็หันมาเบิ่งเล่าไอ้นี่ครับเล่าก็หายไปครับผู้หญิงผู้หญิงแก่ที่ว่าใส่ชุดสีขาวผมยาวนะครับอายุระหว่างแปดสิบเก้าสิบปีนี่ครับ ผมก็เลยหันมาเบิ่งอ่าอ่างน้ำคล้ายๆอ่างที่ว่า อ่า งูพญานาคครับท่านผู้ชมประมาณนี้นะครับประมาณนี้ครับ แต่มันเป็นเป็นบ่อน้ำนะครับให้ผมบอกผิดว่าเป็นอ่างน้ำเนาะมันเป็นคล้ายๆบ่อบ่อน้ำจังซี่ครับประมาณนี้นะครับ <coughs> ผมก็เลยชะโงกลงไปเบิ่งครับไอ้นี่ น้ำที่ว่าอยู่ตรงบ่อน้ำนะครับมันสิขึ้นมาครับวูบลงแล้วก็หายลงไปขึ้นมาแล้วก็หายลงไปครับ เป็นอยู่จังซี่ครับท่านผู้ชมผมเลยเบิ่งลงไปอีกครับไอ้นี่ ไอ้ใต้ที่นี่ใต้น้ำนะครับใต้บ่อน้ำนะครับ มันเห็นเป็นเส้นตัวเลขครับท่านผู้ชมเห็นนี่ครับกับแปลกขึ้นกันครับ เป็นตัวเลขสีแดงๆคือคือตัวเลขที่ผมเห็นนะครับ ที่จำได้คือ อ่า เจ็ดเจ็ด เอ่อศูนย์เจ็ดเจ็ดครับท่านผู้ชมครับศูนย์เจ็ดเจ็ดครับ เลขที่ผมเห็นนะครับศูนย์เจ็ดเจ็ดแดงจึ่งคึงอยู่อยู่ตรงไอ้ใต้บ่อน้ำครับท่านผู้ชม กับแปลกขึ้นกันครับ <coughs> อ่าทีนี้พ่อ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 ผมเห็นตัวเลขเนาะครับ จังหวะนั้นผมก็ตื่นพอดีครับทีนี้ครับ ก็ตกใจเนาะครับมันก็ตื่นพอดีเพราะว่าเมียกับปลุกพอดีช่วงตีสี่ให้ไปเอาของเนาะครับกับกับมาเว้าสู่เมียฟังก่อนครับมาเว้าสู่เมียฟังแล้วก็ มาเว้าสู่ท่านผู้ชมฟังอีกเทียนึงครับ เพื่อตัวเลขมันสิมาอีกครับคือ <coughs> ศูนย์เจ็ดเจ็ด ครับท่านผู้ชม หรือว่า หรือว่า สองเจ็ดบ่ท่านผู้ชม
อ๋อ
สอง สองเจ็ด
ที่ที่เห็นนี่คือศูนย์เจ็ดเจ็ด
อ่าที่ที่ผมเห็นก็คือศูนย์เจ็ดเจ็ด
อ๋อแต่เจ็ดมันมีสองตัว
แต่เจ็ดมันมีสองตัว
ค่ะ
หรือว่าสองเจ็ดก็ได้
อืม
ครับ
เลขฝันคือศูนย์เจ็ดเจ็ด
แมน
แต่ว่าเขยอีสานใต้คิดว่าเจ็ดสองโตน่าสิเป็น
สองเจ็ด
สองเจ็ดได้อีกกันไว้
กันไว้ครับกันไว้น้ำ
สองเจ็ดเจ็ดสอง
ครับ แมน
ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ด หนึ่งหนึ่งก็ได้เอ๊ะเลขเจ็ดกับเลขหนึ่งก็คือกันนะ
อ่าถ้า แมนแมนแมนก็หรือหรือว่าศูนย์หนึ่งหนึ่งก็ได้ครับท่านผู้ชม
เออเนาะ
ครับ
มีซ้ำนี่เนาะ
ก็มีก็มีซ้ำนี่แต่ตัวเลขที่ผมเห็นก็คือศูนย์เจ็ดเจ็ด หรือว่า ถ้าเราเราตีเนาะเจ็ดสองตัวเนาะก็สองศูนย์เจ็ดสองหรือสองเจ็ดหรือศูนย์หนึ่งหนึ่งครับกันไว้ครับท่านผู้ชมครับ
ศูนย์เจ็ดสอง หรือว่าสิเป็นเจ็ดเจ็ด
ครับ
เจ็ดศูนย์
อันนั้นอันนี้ก็คืองวดของวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกสี่นี่นะครับท่านผู้ชมครับ
อืม
ผมฝันสดๆร้อนๆเลยครับมื้อวานนี้ครับ ก็อยากแบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้รับชมเนาะครับ
ก็บ่รู้ว่าสิออกหรือเปล่าเนาะ
แม่น
เป็นแนวทาง
ก็เป็นแค่แนวทางครับสำหรับความฝันของผมครับ
อืม แต่ว่าก็ฝันฝันไว้ได้ละงวดนี้
ก็ฝันมื้อวานนี่แหม
งวด บ่อ๋อ
ฝันวันพระพร้อมครับ
บ่หาฝันอีกเนาะใกล้ๆสิหวยออกเนาะ
แม่นแล้วมีผู้หญิงฝันลักษณะแบบนี้บ่บ่เคยฝันจากเทื่อนี้มีผู้หญิงใส่ชุดขาวคนแก่ มาหาแล้วก็ พอลุกขึ้นคล้ายๆเรามาปลุกนะแล้วก็ลุกขึ้นก็ก็ให้ตามเราไปนะ ก็เลยตามเราไปเบิ่ง
อืม
หรือว่าเรา เป็นไอ้
สิว่าให้โชคให้ลาภบ่
กับบ่แน่คือกันบ่บ่เคยฝันแบบนี้ได้แล้วก็ไปเห็นตัวเลขอีกแล้วครับ
อืม อืม
ก็แปลกคือกันแต่ท่านผู้ชมครับถ้าถ้าผมฝันอีกเนาะครับผมก็สิมาเว้าสู่ท่านผู้ชมฟังอีกครับ สำหรับงวดนี้นะครับอันนี้ผมก็ฝันฝันแล้วครับฝันไว้สำหรับงวดนี้ ถ้าท่านผู้ชมท่านท่านใดที่มาเบิ่งคลิปของผมเนาะครับแล้วก็เห็น ตัวเลขที่ผมลงให้เนาะครับก็ลอง พิจารณาเบิ่งครับถ้ามักก็นำไปประกอบการเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่ได้ครับท่านผู้ชมครับ
หรือว่าสิแปลเป็นจังใดก็แปลเอาเนาะ
ครับหรือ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 ว่าถ้าแปลเป็นเลขตัวอื่นก็เมียนมาบอกผมได้ครับ เพราะว่าตัวผมกับ งวดนี้กับฝันฝันเห็นตัวเลข ตรงๆเลยครับท่านผู้ชม ครับตัวเลขก็ประมาณนี้ครับ อ่าผมก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ด้วยครับขอให้ท่านผู้ชมทุกๆคนโชคดีบ่เจ็บบ่จนได้จับเงินแสนเงินล้านสมปรารถนาครับ สวัสดีครับ